ใครที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนหรือมีอาการนอนไม่หลับ การนวดศีรษะแบบอินเดียก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการนอนได้ดียิ่งขึ้น ก่อนจะทำการนวดผู้ที่มารับบริการจะได้เข้าปรึกษากับทางแพทย์แผนไทยทำการซักประวัติตรวจร่างกายและดูลักษณะของธาตุเพื่อนำไปเลือกน้ำมันให้เหมาะสมกับธาตุและอาการที่แสดง เช่น ลูกค้าที่มีอาการปวดหัวไมเกรนจะมีลักษณะของธาตุลมที่เด่น และเทียบกับลูกค้าที่มีอาการณตอนนั้น น้ำมันที่เลือกมานั่นก็คือน้ำมันเชอริยานารายนา มีสรรพคุณลดอาการปวดศีรษะไมเกรน กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และทำให้ร่างกายเกิดการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น จากนั้นแพทย์จะเริ่มทำการนวดบริเวณศีรษะ พร้อมใช้การหยอดน้ำมันอุ่นๆอย่างนุ่มนวลไปยังเส้นผมเข้าไปถึงรากผม เน้นการนวดบริเวณศีรษะ ต้นคอ บ่า ไหล่ สะบัก และหน้าผาก โดยจะใช้ปลายนิ้วมือนวดคลึงบริเวณกล้ามเนื้อจุดต่างๆ ให้คลายตัวออก ใครที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรน หรือมีอาการนอนไม่หลับ การนวดศีรษะแบบอินเดียก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการนอนได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณศีรษะ ลำคอ บรรเทาอาการเมื่อยล้าของคอ ไหล่ หลังส่วนบนและดวงตา ส่งเสริมออกซิเจนและสารอาหารให้กับเนื้อเยื่อ ช่วยให้ผ่อนคลายอย่างล้ำลึก ลดความตึงเครียด